อันยางครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับผม วันนี้นะ มีแพ็ค renovate อีกแล้วนึกว่าจะมีแพ็คใหม่มา Player of the Week อะแบบโรนโดอะไรเงี้ย ไม่มีเฉย โอเคปะทิฟซี่ เอ อาร์ อยากได้ที่สุด แล้วก็กานาชายนะกานาโชครับแหมนอปเพิร์ดอ่า ดูซิเหลือใครวะ โอเคไป let's go อุ้ยโอ้โปรตุเกสใครวะห้าดาวโปรตุเกสห้าดาวใครโอตาอ๋อโอตาวิโอโอตาวิโอครับผมโอเคไปเลยไปเลยไปผ่านผ่านมา นี้อยากได้นี่เลยปาสกาลโกสแล้วก็
Wow.
ลูกเดยองนะ อยู่ไหนวะ นี่ไง ลูกเดยอง อยากได้สองตัว โอเคไป let's go ของฟรีไปเลยปึ๊บอิตาลีครับ ใครวะเนี่ยสามดาว โอ้ อิตาลีใครผู้ใดวะเนี่ยใครเบอร์ยี่สิบหกใครวะ โอ้โห ไม่มีหน้าด้วย ไปไปไปไหนก็ไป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 โอเค นี่คือไฮไลท์ของเราครับผม ไอคอน นี่ drogba ใครๆก็อยากได้ แล้วก็นี่เดนิสเบอร์แคมป์ครับผม ใครๆก็อยากได้นะ มีใครวะอลองโซ่นี่ใครๆก็อยากได้อีกแล้ว และปีเตอร์เช็คก็ใครๆก็อยากได้ โอเค ตัวที่ผมอยากได้ที่สุดนะ ก็คือนี่เลยเป๊ปกัวดิโอล่าครับผม อยากได้ตัวเนี้ย ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ อืม ไปเป๊ปกัวดิโอล่ามา ไม่ก็ drogba ก็ได้ drogba เบอร์แคมป์ปีเตอร์เช็คอลองโซ่เนี่ย ที่ติ๊กติ๊กติ๊กไปเมื่อกี้อยากได้หมดเลย แต่ไม่ได้ตัวเดียวไง เออหนึ่งในนั้นต้องมาสักตัวแหละปะเฮ้ย สเปน เป๊ปปะเป๊ป เป๊ป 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 เป๊ปปะเป๊ปปะวะ เป๊ปมาใส่เบอร์สี่ปะใช่แหละ บาซ่านี่ใช่ เออ ใช่ โอเค <laughs> yes yes เป๊ปกัวดิโอล่าครับผมแม่เราต้องการกลางรับพอดีนะต้องการกลางรับมานะทุกคน กลางรับอ่ะก็กลางรับนี่สำคัญมากเลยนะทุกคน นี่ โอ้โห ไม่เคยเล่นเลย นี่แหละจะครั้งแรกเลยเปิดประสบการณ์ แบบฉลองแชมป์ให้เขาหน่อยสามแชมป์โอเค ทุกคนไปแล้วเจอกัน